ต่อเต่าต่อเต่า228ระยองค่ะช่วยกันแชร์ตามหาญาติน้องด้วย ที่เกิดเหตุเป็นชายหนึ่งรายค่ะผู้เสียชีวิต โอ้ ตำรวจมายัง โอ้ดูรอยล้อ ใช้ความระมัดระวังเนาะท่านใดที่ผ่านมาจากมับ ที่มาจาก ไปอีก เหตุเกิดอยู่ที่ขาเข้ามาบยาค่ะ เหตุเกิดอยู่ที่ขาเข้ามาบยาที่มาจากมาบขา ตรงข้ามกับบริษัทไทยแทปพิต้าค่ะเกิดอุบัติเหตุรถ กระบะ รถ10 ล้อค่ะรถบรรทุก10 ล้อกับรถจักรยานยนต์ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้มาถึงที่เกิดเหตุแล้วค่ะเดี๋ยวเรามา รู้ไปพร้อมๆกันว่ามีชื่อผู้เสียชีวิตหรือเปล่า อ่ะ มีแล้วเหรอ มีบัตรแล้วเหรอผู้เสียชีวิต
อันนั้นใบขับขี่รถพ่วง
ใบขับขี่รถพ่วงอ๋อ โอ้ เดี๋ยวค่ะเรามา รู้ไปพร้อมๆกันว่าน้องเขาได้มีบัตรอะไรติดตัวมาหรือเปล่าผู้เสียชีวิตอะค่ะ ค่ะเบาได้เบาค่ะท่านใดที่มาจากมับค่ะ ที่จะเข้ามาบยา เราดูฝั่งโน้นไปก่อนฝั่งนี้ดูไม่ได้ เดี๋ยว017จะย้ำไปเรื่อยๆค่ะ เหตุเกิดที่ถนน3191ขาเข้า มาบยาค่ะเข้ามาบตาพุธค่ะที่มาจากมาบคาตรงข้ามกับบริษัทไทยแทฟฟิต้าเกิดอุบัติเหตุระหว่างรถ บรรทุก กับรถจักรยานยนต์ค่ะ ทำให้ที่เกิดเหตุมี ผู้เสียชีวิต1รายเป็นชายค่ะ
ขับรถครับผมเจอผมไปจอดอยู่ เอาประกัน ก็ผมวิ่งมาก็มาซ้ายครับแล้วผมเห็นแต่ปุ๊บผมก็หักเข้าลงแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเนาะว่า จะมีบัตรของผู้เสียชีวิตไหมโอ้ย ภาพไม่น่าดู แอดมินต้องขออภัยด้วยค่ะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ แสบตาค่ะ
ก็เห็นว่าลอยลูกว่าไม่รอดแล้ว
แดดเริ่มมาอีกแล้ว10 ล้อไม่หนีค่ะพี่คนขับ10 ล้อไม่ได้หนีค่ะ แต่แกขับไปจอดไว้ข้างหน้าค่ะ
โอ้ดูแดดเนี่ย แดดหน้าหนาวผมนึกถึงซาอุเลยอ่ะ
ซาอุเลยอ่ะ
โอ้ คิดว่าผมอยู่ซาอุเลยตอนนี้
ใช่ค่ะคือพี่คนขับ10 ล้อแกไม่ได้หนีค่ะ แกไม่ได้หนีไปไหนแต่แกจะจอดห่างไปหน่อย
เดี๋ยวต้องไปยูเทิร์นมาป่ะครับ ได้เดี๋ยว ได้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับเรื่องรถ โอเค อันนี้ดำเนินการได้เลยไหมครับ
ขออภัยด้วยค่ะ
ดำเนินการได้เลย
ขออภัยด้วยเนาะถ้าเกิดแอดมิน รายงานไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็มีบาง
ดูเอกสาร
คำที่ไม่ดูสุภาพออกไป โอ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เราก็อยู่กันหลายนายเนาะที่ถนน3191ขอบคุณอาสากู้ภัยสยามระยองค่ะ
หนูเป็นคนเจอ
เหรอ
มาช่วยในที่เกิดเหตุ
มีแต่ถุงซีฟถุงแดงไม่มี
อันตรายค่ะอันตรายตอนนี้ถนนกำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จสักทีค่ะ
พลาสติก
อ๋อขอดูหน่อยดูไม่ได้ค่ะมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูเท่าไหร่เนาะมันผิดกฎด้วย ท่านใครที่ผ่านมาเส้น3191ช่วงสนามบอล ช่วงหน้า RIL ค่ะ หน้า RIL เมื่อคืนนี้ก็เกิดเหตุ
ได้ไหมต่อ
แต่โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะหน้า RIL จนถึงแยกมาบยาค่ะไฟยังไม่สว่างแฟนเพจที่ผ่านมาช่วงนี้ใช้ความระมัดระวังค่ะ แบรีเออร์ บางจุดก็จะเคลื่อนย้ายไปทุกวัน ก็ ถ้าใครไม่ชินทางหรือไม่ได้ผ่านทุกวันก็จะไม่รู้ว่า มัน เปลี่ยนไปแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ ใครอยากดูศพมาดูที่เกิดเหตุได้เลยค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง เก็บ ใครอยากดูมาในที่เกิดเหตุได้เลยค่ะแต่เราถ่ายให้ดูไม่ได้เนาะ มันจะผิดกฎ Facebook ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์เนาะ เนี่ยค่ะเรายืนรายงานสดอยู่ตรงนี้มันก็มีอะไรกดดันเราหลายๆอย่างเราต้องใช้สติให้มาก ทั้งคอมเมนต์ของแฟนเพจ ขอบคุณแฟนเพจทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ ถ้าใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็คือ จะไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นยังไงบ้างอารมณ์ตอนนี้ ต้องสงสารน้องผู้เสียชีวิตค่ะอยากตอนนี้คือเราสงสารเขาเราอยากแชร์ ให้แฟนเพจแชร์ออกไป เพื่อจะได้ติดตามญาติของน้องผู้เสียชีวิตให้ได้เร็วที่สุด เหมือนอย่างหลายๆเคสที่เราทำมาเนาะ เราคือเน้นอยาก ให้เจอญาติเร็วๆค่ะไม่ว่าบาดเจ็บเล็กน้อย หรือว่าสาหัส หรือว่าถึงเสียชีวิต เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ มีบางอย่างที่เราผิดพลาดไปเราก็ขออภัยด้วย อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดค่ะ เดี๋ยวเรายังเข้าใกล้ไม่ได้ค่ะพี่อาสากู้ภัยกำลัง ทำหน้าที่อยู่ ผู้เสียชีวิตเป็นชายค่ะผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะเป็นเหตุรถ10 ล้อกับรถจักรยานยนต์ค่ะที่เกิดเหตุเสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย เหตุเกิดที่ถนน3191ค่ะขาเข้ามาบยาขาเข้ามาบตาพุธ ตรงข้ามบริษัทไทยแทฟฟิต้าค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ช่วย017แชร์เนาะขอบคุณมากๆมันเป็นกุศลค่ะมันเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อ ญาติน้องจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องผู้เสียชีวิต เดี๋ยวจะลายตาหน่อยนะคะแฟนเพจ เดี๋ยว ผู้เสียชีวิตตรงข้อมือขวา
วิทย์ด้วย
ตรงข้อมือขวามีรอยสักรูปดาวค่ะ มีรอยสักรูปดาวแล้วก็หน้าอกรอยสักรูปอะไรนะ มีรอยสักอยู่ที่หน้าอก แต่แอดมินไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไร
เครื่องในต่อ เอาเก็บถือไว้ตำรวจ
เจอ
เดินไปดู
พี่พรชัยเจอบัตรไหม
นี่
อ๋อเดี๋ยวได้แล้ว ผู้เสียชีวิตค่ะชื่อนายนิพัฒน์จุกศรีดาฝากแฟนเพจช่วยกันปักหมุดด้วยค่ะเดี๋ยวแอดมินจะอ่านบัตรประชาชนผู้เสียชีวิตให้ฟัง ชื่อนายนิพัฒน์จุกศรีดา ที่อยู่ 12/88 ซอยนาคอุทิศ ถนนสุขุมวิท ตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ นายนิพัฒน์ จุกศรีดา อยู่ที่ 12/88 ซอยนาคอุทิศถนนสุขุมวิท ตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
เอาเกา
ทันไหมคะทันไหมคะ ปักหมุดให้แอดมินทันไหม เนี่ยค่ะ นายนิพัฒน์จุกศรีดาค่ะ อยู่ที่ซอยนาคอุทิศถนนสุขุมวิทตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์คันนี้มาค่ะผู้ที่เสียชีวิต สะกดชื่อหน่อยนายนิพัฒน์ค่ะนออีนิ พอพานไม่หันอากาศทอผู้เท่านอเนนกลัน จุกศรีดาค่ะ นายนิพัฒน์จุกศรีดา อยู่ที่ซอยนาคอุทิศถนนสุขุมวิทอำเภอ ถนนสุขุมวิทตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองค่ะจังหวัดระยอง ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะนายนิพัฒน์จุกศรีดา ขอแสดงความเสียใจกับน้อง เกิดพ.ศ. วันที่10 ตุลา 2539 ค่ะ 2539 ย้ำ โอ้ย เนี่ยค่ะ
อ่านที่อยู่ให้ที่นึงอ่านที่อยู่ให้ที่นึง ย้ำที่อยู่ให้หน่อย
ที่อยู่ เอาใหม่นะคะนายนิพัฒน์จุกศรีดาค่ะ บ้านเลขที่ 12/88 ซอยนาคอุทิศถนนสุขุมวิทตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันโดนอะไรยังไง
รถ10เขาว่ารถ10 ล้อเหยียบอะค่ะ
เหยียบเหรอ
ใช่ เขาว่าค่ะ ตอนนี้ก็ เราจะนำร่างผู้เสียชีวิตไปไว้ที่ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติค่ะใครเป็นญาติไปติดต่อที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติหรือโรงพยาบาลมาบตาพุดได้เลยค่ะ โอ้ย ตอนนี้ยังมีรถเจ้าหน้าที่ขวางการจราจรอยู่เนาะรถของสยาม ได้เปิดสัญญาณไฟอยู่ โอ้ อายุ 26 ปีใช่ไหมคะ ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตค่ะ โอ้เป็นคนระยองนี่เอง
เลือดเต็มรถเลย
เหตุเกิดที่ ถนน3191ค่ะขามาจากมาบข่าก่อนจะเข้ามาบยา ตรงข้ามบริษัทไทยแทฟฟิต้าค่ะ ระหว่างรถ10ล้อกับรถจักรยานยนต์ค่ะสกูปปี้ไอคันนี้ทะเบียนคอควายต่อเต่า228ระยองค่ะ ทำให้มีผู้เสียชีวิต เป็นชาย1รายค่ะชื่อนายนิพัฒน์จุกศรีดาค่ะ นายนิพัฒน์จุกศรีดาดูที่ปักหมุดได้เลยค่ะแฟนเพจหลายๆคนที่น่ารักเลย ปักหมุดให้เลยแล้ว โอ้
ที่ตำรวจก็ถอยมาจอดเลยไม่ได้เหรอ ไอ้ที่ตำรวจก็ถอยมาจอดเลยไม่ได้เหรอ จากระดับกัน เอามอเตอร์ไซค์รถตำรวจ
ทางอาจจะเสร็จช้าหน่อยค่ะแฟนเพจใช้ความระมัดระวังเนาะกลางคืนก็จะมืดอันนี้ขนาดกลางวันนะคะเนี่ยยังเกิดเหตุรุนแรงขนาดนี้ได้ กลางคืนก็จะเป็น barrier กับเสาไฟค่ะกลางคืนส่วนมาก เมื่อวานก็หน้า RIL หน้านิคมอุตสาหกรรม RIL ค่ะเป็นเก๋งชนเสาไฟหงายท้องเลย โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไปตลาดแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่
ส่งน้องขึ้นไปแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณพลเมืองดีค่ะที่มาถึงในที่เกิดเหตุแล้วก็โทรแจ้งยังไม่ไปไหนเลย ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะขอให้ญาติ น้องได้เจอไวๆทางเพจซูมระยองทางแอดมินซูมระยองแล้วก็สยามระยองค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วย ตอนนี้ รถของผู้เสียชีวิตค่ะรถจักรยานยนต์เราจะเอาไปไว้ที่สภ.ห้วยโป่งค่ะ แล้วก็ร่างผู้เสียชีวิตญาติก็ไปติดต่อที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติได้เลย
โอ้ฝากหน่อยครับใส่ไหนเนี่ย โอ้ รถ เกต่อยนะ ขอบคุณครับ มาแล้ว ปิดนะปิดนะมือนะ
ขอบคุณอาสากู้ภัยสยามระยองค่ะ ตอนนี้ก็แยกย้ายเปิดการจราจรได้เป็นปกติให้ขอให้แฟนเพจขับขี่ด้วยความระมัดระวังค่ะ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อเนาะ เอาละ017ขอบคุณแฟนเพจที่เข้ามาติดตามขอบคุณแฟนเพจทุกคนค่ะที่ช่วยกันแชร์เนาะ017ขอจบรายงานสดไว้แค่นี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ